สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดมินเอกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีการลบไฟล์ขยะใน Windows 10 นะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับมีปัญหาตรงที่ว่าพื้นที่ Drive C อาจจะเต็มนะครับ Drive C ของเราใน Windows อาจจะมีปัญหาคือพื้นที่ใช้งานเหลือน้อยนะครับ ไม่เพียงพอแต่ถามว่าคุณรู้ไหมว่าเวลาเราการมีทำการลงโปรแกรมหรือการอัปเดต patch ต่างๆของตัว Windows นะครับ มันจะมีไฟล์ temp นะครับที่เก็บไว้อยู่ในตัว Windows ถ้าเราเข้ามาเคลียร์นะครับ เราจะได้พื้นที่กลับคืนมาเยอะพอสมควรนะครับ ถามว่าวิธีการเคลียร์ไฟล์ขยะใน Windows นั้นทำอย่างไรนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก็สำหรับถ้าเป็น Windows 10 นะครับ ให้ทำการไปที่เห็นมุมด้านซ้ายล่างของตัวหน้าจอนะครับ ที่ปุ่ม Start จากนั้นทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Run นะครับ เมื่อเลือก Run เสร็จแล้วนะครับ ให้พิมพ์นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ temp นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ คือเปอร์เซ็นต์ temp แล้วก็เปอร์เซ็นต์แล้วก็กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้พอเปิด temp ขึ้นมา มันจะเป็นไฟล์พวกนี้อยู่ในโฟลเดอร์นี้มันจะเป็นไฟล์ขยะทั้งหมดนะครับ ให้เราทำการลบไฟล์นะครับ ทั้งหมดที่อยู่ในนี้ ถ้าไฟล์ไหนลบไม่ได้นะครับ แปลว่า Windows กำลังใช้อยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็เข้ามาลบประจำนะครับ ในส่วนในพวกนี้นะครับ ถ้าเราจะเลือกนะครับ ก็คลิกด้านบนนะครับ คลิกไฟล์ด้านบนก่อนนะครับ แล้วกด Shift ที่บนคีย์บอร์ดของเรานะครับ จากนั้นก็กดไฟล์ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นการ select คุมสิ่งเป็นการเลือกไฟล์นะครับ select จากบนลงล่างนะครับ ช่วงกลางๆนี้ก็คือมันเลือกให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็กด delete นะครับ ก็เห็นไหมครับ มันก็ลบได้ เห็นไหมครับ ผมก็ select ข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กด delete นะครับ ผมก็ไล่ลบนะครับ ไล่ลบให้หมดเลยนะครับ เมื่อเราลบเสร็จแล้วนะครับ ให้ปิดหน้าต่างนะครับ แต่ถ้าไฟล์อย่าลืมนะครับ ไฟล์ไหนลบไม่ได้ก็ให้ข้ามไปนะครับ อย่าไปเลือกไฟล์นั้นมันก็ไม่ต้องลบนะครับ ไม่จากนั้นก็เข้ามาที่นะครับ เห็นมันพอไฟล์ลบเสร็จแล้วมันจะมาอยู่ในถังขยะนะครับ ก็ให้คลิกขวาแล้วก็ empty นะครับ recycle bin นะครับ เท่านี้นะครับ มันก็จะเป็นการลบไฟล์ออกจากตัว Windows เรียบร้อยนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลกันนะครับว่าลบไฟล์แล้ว Windows เวลา restart คอมพิวเตอร์หรือ shutdown คอมแล้วเปิดมาใหม่จะมีปัญหานะครับ ในส่วนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจและ confirm ได้เลยครับว่าถ้าเราลบไฟล์ใน temp นะครับ จะไม่มีปัญหาอะไรกับตัว Windows นะครับ ก็วันนี้นะครับขอจบทิปง่ายๆสำหรับการใช้ Windows 10 นะครับ ท่านไหนที่ชอบนะครับ Subscribe ภายใต้วิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ